สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาก่อนเลยครับ เวลเจลครับพ่ายกับทางด้านอันบอกไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งผลฟุตบอลโปรตุเกสซูเปอร์ลีกานะครับ บาวิต้าเอาชนะด้านปากอสเฟเรล่าไปสามประตูต่อศูนย์ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นคู่ระหว่างเบเลนเน้นกับทางด้านมาริติโมนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ ครึ่งหลังแล้วนะครับ ทางด้านของมาริติโมยังนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนลีกสวีเดนออสวายคานนะครับซิริอุสเอาพ่ายกับทางด้าน เอ ไอ เค โซนาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งวาเบิร์ก เอฟ ซี เอาชนะโอเลโบไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลตุรกีกิริซันสเปอร์พ่ายกับทางด้านกาตาซารายไปศูนย์ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนบิยาริอัลเสมอกานาดาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนคู่ระหว่างเอลเช่กับแอตเลติกบินเบานะครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังแล้วนะครับ ก็ยังเสมออยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลีกเดอร์ปารีส เอฟ ซี เสมอกับโอแซไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งผลฟุตบอลเนเธอร์แลนด์อาแจกเยาวชนพ่ายกับทางด้านดอตเดสไปหนึ่งประตูต่อสอง พี เอส วี เยาวชนพ่ายกับทางด้านเดนบอร์ดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลไวเคาส์ลีก้าของฟินแลนด์ เอส เจ เค เอาชนะด้านของฮอนก้าไปสามประตูต่อสอง ผลฟุตบอลโคปาอิตาเลีย โคโตเน่ครับเสมอในเก้าสิบนาทีกับทางด้านเบสชาไปสองประตูต่อสอง ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับก็ยังเสมอที่สองประตูต่อสอง ต้องตัดสินด้วยการโดนลูกที่จุดโทษ ซึ่งทางด้านโคโตเน่นั้นยิงได้แม่นกว่าครับ เอาชนะทางด้านเบสชาไปสี่ประตูต่อสอง ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นโบโลญญาเอาพ่ายกับทางด้าน เตนาน่าไปสี่ประตูต่อห้า ซาแลนิเตน่าเอาชนะเลจิน่าไปสองประตูต่อศูนย์ ซัมโดเรียเอาชนะด้านของอลิซานเดียไปสามประตูต่อสอง ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของยูเครน เอฟ ซี มาริอูพอลครับพ่ายกับทางด้านของเซอร์โนโมเลตไปสองประตูต่อสาม ผลฟุตบอลลีกาสองของโปรตุเกสซาเวสเสมอกับไลซอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลโรมาเนียลีกาหนึ่งเดนาโมบูคาเรสต์ครับพ่ายกับทางด้านของ ซี เอส มิโอวินีไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลีกา สามของเยอรมัน อัลเลเซอร์ครับพ่ายกับทางด้านไอทักบาลชวายไปศูนย์ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก เบดาบิดครับเอาชนะทางด้านของอัลลาเนสไปสองประตูต่อหนึ่ง เอส เค โคปาโกกนะครับพ่ายกับทางด้านของ เค เอ ลายาวิกไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ฟิเคียครับพ่ายกับทางด้านของไวกิงเกอร์เลยาวิดไปศูนย์ประตูต่อสาม สำหรับโปรแกรมนะครับที่แข่งขันกันในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ คู่ระหว่างเรดบูลซาวบวกจะพบกับทางด้านบอนบี้คู่นี้จะเตะเวลาตีสองเซอร์ลิสติลาโพครับจะพบกับทางด้านเดโมซาเก็บครับเวลาตีสองโมนาโกจะพบกับชัคเตอร์โดเนตครับเวลาตีสอง แล้วก็จะมีในส่วนของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับอีกเจ็ดคู่ โดยหกคู่แรกนั้นจะแข่งพร้อมกันหมดครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าบาร์ลี่จะพบกับลูตันทาวน์แบ็กพูลจะพบโคเวนทรีฮันเดอร์ฟิลด์พบเวสตันมิลวอลพบฟูลแลมปีเตอร์โบโลพบคาร์ดิฟซิตี้สวอนซีจะพบกับสโต๊กซิตี้ส่วนคู่ดึกนั้นจะเตะเวลาตีสองเรดดิ้งพบกับบริสตอลซิตี้ ในส่วนของลีกวันของอังกฤษก็มีเตะด้วยกันทั้งหมดเยอะแยะมากมายนะครับโดยทุกคู่นั้นจะเตะพร้อมกันครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าวิมเบิลดันพบกับจิลลิงแฮมเอ็กลิงตันพบดอนคาร์เตอร์เบอร์ตันอัลเบียนพบซันเดอร์แลนด์เชอร์เนมพบอิสวิตลิงคอนซิตี้พบโบตันมิลตันคินดอนพบชาลตันมอร์แคมพบลอตเทอร์แฮมออกฟอร์ดยูไนเต็ดพบครูพีมัสพบแคมบริดจ์พอร์ตสมัธพบชูบิลลี่เชฟฟิลด์เวนเดย์พบพีวูดทาวน์และทางด้านวีแกนแอตเลติกจะพบกับวีคอมนะครับ ในส่วนของฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกก็มีเตะหนึ่งคู่ โดยจะเตะเวลาตีสองเชเวนาซาเวดาครับจะพบกับทางด้านของ ซี เอฟ อาร์ คู ในส่วนของลีกเดนมาร์กมีเตะสามคู่ครับโดยสองคู่แรกนั้นจะเตะเวลาห้าทุ่ม ลิงบี้ บี เค ครับจะพบกับทางด้านของอเมเจอร์เจมเมอร์บัง เอฟ ซี จะพบกับโอโบ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับจะเตะเวลาเที่ยงคืน ฮาวีโดฟ ไอ เอฟ ครับจะพบกับไนโคปิง เอฟ ซี ในส่วนของผลฟุตบอลเอ่อขอประทานภัยครับในส่วนของโปรแกรมเคลีกนะครับวันนี้ก็มีลงสนามด้วยกันทั้งหมดสามคู่ โดยคู่แรกนั้นนะครับสองคู่แรกจะเตะเวลาห้าโมงเย็นครับอินชอนยูไนเต็ดจะพบกับซองนำ เอฟ ซี โซอีแลนด์จะพบกับ เอฟ ซี อันยางส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นจะเตะเวลาห้าโมงครึ่ง เอฟ ซี โซจะพบกับเจจูยูไนเต็ด โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมในค่ำคืนนี้นะครับยังไงวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขอประทานอภัยทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ